ล่าสุดพรรคประชาชนเนี่ยจะโดนค่อนข้างเยอะ
ใช่
อย่างเอาวันนี้หน่อยโดนอีกแล้วพรรคประชาชนเอาการเมืองเลยจริงๆว่าจะเล่าเรื่องอื่นขอการเมืองก่อนก็แล้วกันวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาพรรคประชาชนก่อนคุณเท้งณัฐพงษ์
ค่ะ
คุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลงพัทยาวันนี้ไปช่วยคุณยอดชายเป็นผู้สมัครสสชลบุรีเขต9พรรคประชาชนลงหาเสียงเห็นบอกว่าไปเจออะไรนะเมย์
ไปเจอคนถามก็มีประเด็นสำคัญใช่ค่ะประเด็นเรื่องของมีทหารไว้ทำไมเรื่องของประเด็นเรื่องของแก้112เนี่ยนะคะคือคุณเท้งเองก็ต้องไปอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่าตกลงเนี่ย112ไม่มีไม่ได้แก้
อีกแล้วเหรอ
ลองฟังดูค่ะ
แนวเดิม
คนชลบุรี
คนชลบุรี
คนพื้นที่
คนพื้นที่
ค่ะ
นี่เลย ครับก็ยังไงฝากวันที่8 กุมภาพันธ์ช่วยสนับสนุนพรรคประชาชนด้วย
ทำจริงเปล่าอ่ะ
คุณแม่
เบิดมันเป็นจุด ทหารเราสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วครับในเรื่องอาวุธที่จำเป็น อย่างเครื่องบินกริพเพนที่ไปทิ้งไข่ที่เขมรเนี่ย ที่ผ่านมาพรรคประชาชนอย่างพี่วิโรจน์เนี่ยสนับสนุนให้ใช้งบประมาณด้านนี้นะครับ แต่ว่าอย่างเรือดำน้ำเนี่ยเราไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่เกิดประโยชน์ ใช่ไหมครับรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยเคยบอกว่าอยากตัดงบเรือฟรีเกตแต่เป็นเราเนี่ยที่เป็นคนบอกว่าต้องซื้อ เพราะนั้นเราไม่ได้อยู่ตรงข้ามกองทัพเราไม่ได้อยู่ตรงข้ามการซื้ออาวุธอะไรที่จำเป็นเราสนับสนุน อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องตัด
แล้วเรื่องม.112ไม่เกี่ยวแล้วใช่ไหมพี่ไม่ได้
ไม่มีนโยบายแก้ไขแล้ว ไม่มีแล้วครับก็ฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยกันสื่อสารครับไม่มีแล้วครับ
เรื่องทุนเทานี่สำคัญนะครับในพื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยครับคือ
แต่น้องถามวันนี้น้องถามสุภาพนะคือน้องแบบมานิ่งๆ112อ่ะ
แก้ไหมครับ
แล้วคุณเท้งแกก็สุภาพเพราะสไตล์คุณเท้งเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมแต่วันนี้ถามเรื่องทหารคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าพรรคส้มเนี่ยเรื่องทหารจะโดนจี้ถามแต่ถ้าจำมาได้ก่อนนี้เขาอธิบายนะว่ากริพเพนเขาก็เป็นคนให้ซื้อ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
สมัยเพื่อไทยเนี่ยให้1เขาให้8 เลยด้วยซ้ำอ่ะถูกไหม
อืมอืม ค่ะ
นี่มีเสียงไหมคนต้อนรับเขาก็มีนะ
ความหวังของคนธรรมดาให้นานที่สุด
นี่แล้วเข้าใจว่าหลังจากนี้จะโดนจี้ถามทุกเรื่อง
แม้จะถูกกดดันถูกโจมตีแต่ยังเลือกยืนข้างประชาชนนี่คือเหตุผลที่เรายังเชื่อและเป็นกำลังใจให้พรรคประชาชนขอบคุณครับ
นี่ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ้าว ขณะเดียวกันเมื่อโดนถามทั้งทหารและ112
มีพลังไว้ทุกคน มีความหวังอยู่ไหมทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับอุ๊ยฝากให้กับลูกหลาน
เอากลับ มาตรงนี้ก็ได้รับการต้อนรับขออีกอันหนึ่งก่อนจะไปพรรคอื่นๆเอาป้ายโฆษณาหน่อยไหม
ค่ะ
อยู่ๆมันมีป้ายปริศนาที่พิษณุโลกแล้วดูเหมือนกับสองพรรคน่าจะโดนทิ่มอ่ะคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเอาป้ายเลยสิครับทีมงานครับเอาป้ายขึ้นมาเลยครับภาพนิ่งก็ได้ครับที่เห็นชัดๆอันนี้โดนทำลายไปแล้ว
อืม ค่ะ
เอาภาพนิ่งสิครับ แม่ขึ้นภาพแต่ละภาพเนี่ยฮะ ล่าสุดเนี่ยมันมีนี่หยุดสิแล้วเมย์อ่านสิมันเขียนว่าอะไรสายตาไม่ค่อยจะดี
เราไม่เลือกพรรคเพื่อเขมรเราไม่เลือกพรรคประชาชนเขมร
ซึ่งถ้าฟังแบบนี้เขาก็ไม่ได้ด่าใครแต่พอมันมีเพื่อเขมร และอีกอันหนึ่งก็คือพรรคประชาชนเขมร
พรรคประชาชนเขมร
คนอาจจะมองว่านี่กำลังทิ่มเพื่อไทยกับทิ่มพรรคประชาชนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ ล่าสุดวันนี้เห็นบอกไม่รู้ป้ายใคร
ค่ะ
เลยต้องมีการเร่งเก็บใช่ไหมครับเมย์
เทศกิจก็เลยต้องไปเก็บป้ายค่ะเห็นบอกว่ามีประมาณ32 จุดทั่วเมืองพิษณุโลกนะคะเพราะว่าขึ้นป้ายแบบนี้ค่ะ
แล้วใครปักอะเมย์
มันเข้าข่ายผิด อันนี้
มันต้องเสียเงินทำนะ
ใช่
แล้วคำถามคือถ้าตามไม่ได้นี่ก็คือแสดงว่าตำรวจก็ไม่มีฝีมือเหมือนกันนะฮะ เพราะ1ลงพิมพ์2มันจะต้องมีวงจรปิดตอนเอารถขึ้นมาปักป้ายถ้าสมมติตามจับไม่ได้นี่คือห่วยแตกเลยสำหรับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพัก
ค่ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้มีผู้สมัครของพรรคประชาชนเขต1จังหวัดพิษณุโลกก็เลยบอกว่าเอ๊ะป้ายแบบนี้มันเหมือนการใส่ร้ายทางการเมืองก็แจ้งไปที่กกต.พิษณุโลกกกต.พิษณุโลกอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่มาของป้ายพิจารณาว่าเข้าข่ายความผิดกฎหมายเลือกตั้งและเป็นการโจมตีทางการเมืองหรือเปล่า
ไม่แต่ตำรวจเขาจะหาไหมล่ะเพราะโดยหลักแล้วนี่จังหวัดอะไรนะพิษณุโลก
พิษณุโลกดูวงจรปิดก็รู้ว่าใครเอามาติด
ดูวงจรปิดก็รู้
ค่ะ
โทษนะป้ายขนาดนี้มันต้องรู้ที่ผลิต
ใช่ใช่
คือถ้าตามไม่ได้นี่คือตำรวจนี่คือจะถูกมองเลยว่า ทำไมหาคำตอบไม่ได้หรือแม้แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าชาวบ้านชาวช่องอย่างคุณปรเมศบอกว่าเห็นคนติดป้ายมาติดตั้งแต่วันที่3มกราเม
ค่ะ
แล้วก็บอกไม่รู้หน่วยงานไหนคงไม่มีหน่วยงานรัฐมาติดหรอกฮะ
<laughs> เออค่ะ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างมาติดวันที่3
เขาบอกว่า จริง ๆ แล้วคนที่เอามาติดเนี่ยนะคะเขามองว่าไม่ใช่การมันไม่ใช่ป้ายหาเสียงเลือกตั้งมันเป็นการโจมตีการพาดพิง ซึ่งมันไม่ถูกต้องเหมาะสมประชาชนเขาก็มองว่าไม่เหมาะสมค่ะ ซึ่งทางเทศกิจก็ได้มีการจัดเก็บป้ายไปแล้ว 32 ป้ายนะคะ
นี่แต่ติดวันที่3มกราเดี๋ยวรอดูตำรวจจะหาได้ไหมเพราะจริงมันมีความผิดเรื่องความสะอาดด้วยเอาฟังเสียงคุณปรเมศก่อนเห็นคนติดวันที่3มกรา
ใช่ อืม ค่ะ
ผมเห็นเขามาติดได้4-5 วันแล้ว ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นหน่วยงานไหนเขามาติด ครับ
แล้วเรามีความคิดเห็นนี่เรื่องนี้ยังไงครับถ้าเกิดที่เขาอย่างที่เขาบอกเขาเขียนว่าอะไรบ้างพี่
จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นการ ไม่ใช่เป็นการหาเสียงอะ เนาะ
เรามองว่า
มองว่าไม่ใช่เป็นการหาเสียงว่าเป็นการ
ล่าสุดนักจัดการงานเทศกิจชำนาญการคุณสมชัยปานเกิดบอกว่ามีความผิดนะครับเรื่องพรบความสะอาดคุณผู้ชมครับแล้วก็มีพรบข้อกฎหมายต่างๆเรื่องการติดป้ายโฆษณาโดยไม่ได้รับขออนุญาตเห็นบอกว่าระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 เนี่ยนะฮะซึ่งก็ไม่ได้แพงนักถูกไหมฮะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เดี๋ยวดูว่าจะตามตัวเจอไหมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ คุณเท้งว่ายังไงนะรู้สึกคุณเท้งจะพูดเรื่องนี้ป่ะเมย์
วันนี้คุณเท้งไปหาเสียงที่พัทยาก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเรื่องของการตำไพ่หาเสียงเลือกตั้งไม่เอาพรรคประชาชนเขมรเหมือนกันที่พิษณุโลกที่ว่านี่นะคะคุณเท้งบอกว่าจริงๆแล้วไม่รู้ว่าป้ายนี้ทำจากพรรคการเมืองหรือว่ากลุ่มการเมืองหรือทำจากใครแต่ส่วนตัวเชื่อว่าการรณรงค์ชูนโยบายอย่างแข็งขันรวมไปถึงแสดงจุดยืนทางการเมืองของตัวเองก็เพื่อให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเข้าคูหาซึ่งนี่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะไม่ควรใช้แคมเปญเพื่อสร้างความเกลียดชังแล้วก็ทำร้ายซึ่งกันและกันแบบนี้ค่ะ
อยากจะได้
เราได้เยอะ
ครับต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้บัญชีรายชื่อในชลบุรีมาถึง 47% แต่ก็ยังไม่ได้ชนะเขตยกทั้งจังหวัดนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยได้7ใน10เขตนะครับครั้งนี้เนี่ยก็อยากจะมาขอความไว้วางใจให้กับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งผมเองก็มีความมั่นใจว่าเขตเดิมเราเนี่ยตรึงพื้นที่ได้แน่นอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อีก3เขตที่เหลือเนี่ยก็หวังว่าอยากจะได้ความไว้วางใจเพิ่มมากขึ้นนะเพื่อจะให้ชลบุรีเนี่ยเป็นสีส้มทั้งจังหวัดเช่นเดียวกันครับ
ครั้งที่แล้วบ้านใหญ่นะแยกกันอยู่แต่รอบนี้เขารวมกันเพื่อ
ครับ ครับ
จะมาล้มครับ
ครับ
จะยากขึ้นไหมครับ
ก็ทุกอย่างมีความท้าทายมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าบริบทสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนไปให้คะแนนพี่ยอดชายให้คะแนนพรรคประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะ เปลี่ยนขั้วนะครับหรือว่าแข่งกัน1ต่อ1หรือจะกี่คนก็ตามเราเองก็ไม่ได้หวั่นไหวสิ่งที่เราทำได้ก็คือนำเสนอนโยบายที่ดีที่สุดผู้สมัครที่ดีที่สุดจุดยืนที่ดีที่สุดให้กับประชาชนทุกคน
ตอนนี้มีกระแสเรื่องของป้ายมันไม่กระแสมันมีป้ายที่พิษณุโลกครับที่
ครับใครนะผมเชื่อว่าการรณรงค์นะครับนำเสนอนโยบายรณรงค์อย่างแข็งขันรวมถึงการแสดงจุดยืนทางการเมืองของตัวเอง นะครับให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยใช้ข้อมูลประกอบตัดสินใจการตัดสินใจในการเข้าคูหาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับไม่ควรที่จะใช้แคมเปญที่สร้างความเกลียดชัง นะครับมาทำลายล้างกันครับ
จะต้องมีการ
ประมาณนี้ไปดูคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะต่อเลยพรรคประชาธิปัตย์โหวันนี้เห็นบอกยังเป็นขวัญใจแม่ยกนะลงภาคใต้
ใช่
หอมซ้ายหอมขวากันน่าดูเลยเนี่ยนะฮะและ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาภาพที่อันนี้ตอนสนามบินป่ะ
ใช่ค่ะลงไปที่
นี่ โอ้โหนี่
กรี๊ดกันใหญ่
สาวแก่แม่ไม้ทั้งนั้นเลย นี่ฮะ เดี๋ยวบางคนไม่แม่ไม้โทษทีบางคนอาจจะโสดก็ได้เขาชอบ
เขาบอกว่าเขาอาจจะสาวอยู่
สาวอยู่ก็สาวไงก็บอกว่า
อ๋อ
สาวไง นี่โอ้ยดูนี่ เป็นยังไงบ้างวันนี้ที่คุณอภิสิทธิ์ลงไป
วันนี้ค่ะก็ไปช่วยผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะไปอ้อนขอคะแนนบุกไปที่สิชนค่ะของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็ไปพร้อมด้วยคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะคุณสาธิตวงศ์หนองเตยลงตลาดสดเทวดาอำเภอสิชนหาเสียงสนับสนุนคุณชาญวัฒนาอิสระวัฒนานะคะท่ามกลางพี่น้องประชาชนค่ะวันนี้เห็นบอกว่าชาวบ้านบอกเนี่ยจำชื่อไม่ได้นะแต่หล่อเหมือนเดิมค่ะเห็นบอกว่า
เอาแล้วจะกาถูกได้ยังไงฮะ จำชื่อไม่ได้
บอกเลขบอกเลข บอกนโยบายที่พูดวันนี้มาร์กตลาดแตกค่ะเรียกว่าพี่น้องประชาชนไปกันเยอะเลยนะคะก็ต่อยอดเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ปรับเป็น 1,000 บาททั่วหน้าค่ะนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการศึกษาเรื่องของเด็ก เกิดใหม่เงินขวัญถุงนะคะ
ที่พบปะกับพี่น้อง
ช่วงหนึ่งของ การปราศัยคุณอภิสิทธิ์เน้นย้ำเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตด้วยพูดถึงกลุ่มทุนเทาและขบวนการสแกมเมอร์ค่ะบอกว่าเรื่องนี้จะมีการปราบแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะที่ภาคใต้กรุงเทพ หรือแม้แต่ภาคอื่นๆคนต้องการเห็นการเมือง
ฟังเสียงบางช่วงหน่อยสิ
ดีกว่าทุกวันนี้ใช่ไหมครับ การเมือง เท่าที่พบปะกับพี่น้องไม่ว่าจะที่ภาคใต้กรุงเทพ หรือแม้แต่ภาคอื่นๆทุกคนต้องการเห็นการเมืองดีกว่าทุกวันนี้ใช่ไหมครับ การเมืองที่เราเอาเรื่องของความคิด อุดมการณ์ความสุจริตความรู้ความสามารถความตั้งใจมาทำงานให้กับพี่น้อง ไม่ใช่ปล่อยให้การเมืองเป็นเรื่องของนักการเมืองไปตกลงกันเองแบ่งตำแหน่งกันแล้วสุดท้ายพี่น้องไม่ได้อะไร อยากจะยืนยันครับว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์มีความพร้อม ที่จะกลับมาจับใช้พี่น้องประชาชน เรามีบุคคลที่พร้อมที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพี่น้อง หลายเรื่อง ตอนผมเป็นนายก เป็นครั้งแรกที่ผู้สูงวัยอายุเกิน60ได้เบี้ยยังชีพกันทุกคน ตอนนี้รับคนละเท่าไหร่ครับ ไหนๆใคร600ยกมือ ทำไมมีแต่สาวๆอ่ะที่เนี่ย ใครรับ700บ้าง โอ้800โอ้มาไหวนะ ถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนนำรัฐบาล 1,000 บาททั่วหน้า
ถูกใจสาวแก่แม่ไม้น่าดูเลยนี่นะฮะ นี่กลับไปเพื่อไทยหน่อยไหมครับเมย์
ค่ะวันนี้คุณยศชนันค่ะก็หาเสียงช่วยผู้สมัครในพื้นที่นนทบุรีนะคะไปเดินที่ตลาดบางใหญ่ค่ะคุณยศชนันแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยพร้อมทีมไปช่วยคุณประถมการอ่วมอ่องนะคะผู้สมัครนนทบุรีเขต6เบอร์5ทักทายประชาชนพ่อค้าแม่ค้านะคะมีช่วงหนึ่งแม่ค้าร้านผลไม้ค่ะเอาน้ำมันหอมที่ทำเองมามอบให้คุณยศชนันกับทีมงานไว้ดมตอนที่หาเสียงด้วยนะคะแล้วก็หลังจากเดินตลาดคุณยศชนันก็ไหว้พระเจ้าตากสินแล้วก็มีชาวบางใหญ่รอมอบให้กำลังใจสวมพวงมาลัยกันอย่างคับคั่งค่ะวันนี้คุณยศชนันก็เลยบอกว่าพื้นที่โซนบางใหญ่เนี่ยนะพัฒนาได้กว่านี้อีกเยอะเรื่องของการคมนาคมขนส่งเป็นศูนย์รวมสินค้าเกษตรศูนย์รวมอาหารศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
นี่อันนี้หัวใจหลักเลยคุยเรื่องรถไฟฟ้า
ใช่
เพราะตอนนี้ยังทำไม่ได้แต่ปรากฏว่าสัญญาใหม่บอกว่าเรากำหนดเอาไว้20
ใช่
บาทแต่ตอนนี้ราคารถไฟฟ้าปรับขึ้นมาถ้าเรากลับมาจะเป็นเหมือนเดิม
20 บาท
และทำไมตอนอยู่ก็ ยังติดปัญหาอยู่
เขาบอกว่าติดปัญหาว่าอยู่แค่2 ปีทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราได้กลับมาเราจะทำให้ได้20 บาทตลอดสายมีเสียงสัมภาษณ์นะฮะอาจารย์เชนยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ครับ
ลงพื้นที่มาโดยตลอดนะครับ ก็พบว่าเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นมากนะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้เรามีกำลังใจที่จะเดินทางไปนะครับ จะสังเกตว่า ผมเนี่ย รับในการที่จะเดินดูในแต่ละที่นะครับ ที่สะท้อนถึงเรื่องนโยบายนะครับ การที่เราลงที่ทุ่งครุเนี่ย ก็หนึ่งก็คือรับฟังพี่น้องนะครับในแถวนี้แต่ในขณะเดียวกัน ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับที่นี่นะครับ ความสวยงามของวัฒนธรรมของที่นี่ สามารถที่จะเป็นโมเดลที่เราสะท้อนนโยบายเราได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนโยบายเราเข้าถึงพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจที่ลึกซึ้ง ในการที่เราทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าการบริหารจัดการหากเป็นภาครัฐเนี่ยคงไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ ทำงานร่วมกับเอกชนนะครับ ในการคุยเรื่องเกี่ยวกับสัมปทานของเขานะครับ แล้วก็มีการบริหารจัดการนะครับที่ไม่ได้กระทบกระเทือนการเงินภาครัฐนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจว่าเราทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ว่าความจริงแล้วเราน่าจะทำสำเร็จตั้งแต่ เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า พอดีว่าเกิดประเด็นทางการเมืองนะครับ ไม่ได้ทำต่อนะครับ แต่ตอนนี้เตรียมพร้อมนะครับที่จะทำต่อนะครับใน 3-6 เดือนนะครับ สามารถที่จะเห็นตรงนี้ได้แน่ เรื่องพรบตั๋วร่วมนะครับ ตอนนี้ก็เดินหน้าไว้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะทำนะครับ ความ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู 3-6 เดือน
ใช่
นี่แต่เขาต้องได้กลับมาเป็นรัฐบาล
อืมใช่ค่ะ
ถ้าร่วมรัฐบาลน่ะก็ต้องทำได้ดิ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าแกนนำรัฐบาลจะผลักดันนโยบายเขาหรือเปล่า
นี่ฮะ คนดังนั่งเคลียร์ห้ามลืม
ค่ะ
วันที่
29 มกราคมนี้นะคะ
เปิดอีกรอบสิอาจารย์เชนก็มาใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์เชนก็มา
คุณอภิสิทธิ์ก็มาคุณเท้งก็มาเพราะฉะนั้นพลเอกรังสีก็มานี่ฮะคุณอนุทินไม่มา
ใช่ ใช่ค่ะ เออ
ก็พูดมาอย่างนี้แหละเนี่ยนะฮะ
<laughs>
คุณธรรมนัสไม่มา
ค่ะ
เพราะเขาคิดว่าเขาคุยคนเดียวดีกว่า
เออค่ะ
นี่ฮะแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งด้วยให้ท่านตัดสินใจว่าเวลาคนแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยการเสนอตัวเป็นผู้นำมันก็ต้องแสดงวิสัยทัศน์ถูกไหมฮะแต่ก็เข้าใจได้แหละว่าสองคนนี้เขาปฏิเสธไม่ขึ้นเลยถูกไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เขาคงมีวิสัยทัศน์ของเขาในแนวของเขาแต่ขณะเดียวกันแน่นอนท่านก็ได้ฟังวิสัยทัศน์ของคุณเท้ง
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์พลเอกรังสีแล้วก็มีอาจารย์เจต
ใช่ค่ะ อาจารย์เจตโทนวนิกอาจารย์เชนยศชนันนะคะดรเอสุชัชวีแล้วก็คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ
นี่ครับอย่าลืม 29 มกราคมที่ไหนนะครับเมย์
เดอะมอลล์บางแค 5 โมงเย็นนี้ค่ะเวทีดีเบตศึกเปลี่ยนประเทศซึ่งแคนดิเดตนายกแต่ละท่านก็จะมาปะทะกับคนดังตัวตึงระดับประเทศที่จะมาร่วมตั้งคำถามด้วยเช่นเดียวกันแต่เรายังไม่บอกอุบไว้ก่อน
แต่เรายังไม่บอก แล้วก็จะถ่ายทอดสดยาว นี่ต้องบอกนะให้มันไปจบถึง2
ใช่ค่ะ
ทุ่มเลยนะ
ค่ะ
เพราะมันเป็นช่วงพิเศษแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แม่ล่าสุดขออีกนิดนึงก่อนจะจบคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ค่ะ
วันนี้อย่าลืมนะฮะวันที่เท่าไหร่เมย์ย้ำอีกรอบดิ
29 มกราคมเวทีดีเบตใหญ่ของช่อง8เราค่ะ
ศึกเปลี่ยนประเทศ
ค่ะ
ปิดท้ายคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไทยสร้างไทยวันนี้เห็นบอกเขามีคูปองเลี้ยงเด็กด้วยนะเดือนละ 2,000
ใช่ค่ะเห็นว่าจะให้ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึง6 ขวบนะคะนี่เป็น1ใน 4 นโยบายหายเหนื่อยเพื่อสร้างเด็กไทยให้ฉลาดลดภาระพ่อแม่แล้วก็บอกว่างบมอเตอร์ GP 4,000 ล้านยังให้ได้ทำไมจะลงทุนเพื่อสร้างเด็กไทยไม่ได้
นี่วกไปหาพรรคไหนล่ะ
ใช่
นี่มีเสียงคุณหญิงหน่อยใช่ไหม
ค่ะมีเสียงคุณหญิงหน่อยค่ะ
สร้างไทยขออาสาที่จะทำให้คนไทยหายเหนื่อยค่ะ ดูแลคนไทยตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนสูงวัย ไทยสร้างไทยขอลงทุนกับการสร้างคนค่ะ เพราะคนจะไปสร้างชาติ วันนี้เด็กไทย IQ เหลือแค่ 84 ขณะที่เวียดนามไปที่ 101 แล้วค่ะ แล้วเด็กไทยจะแข่งขันได้อย่างไรในโลกนี้เราจะ